สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ วันนี้ก็อีกแล้วนะคะ เช้าวันอังคารนะคะ คุณแม่สวยไทยนิยมครามสวยฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ช่องของคุณแม่ช่องไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนครค่ะ สนใจผ้าคามแบบไหนลายไหนไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมไหล่ไม่ว่าจะเป็นผ้าพันคอ ไม่ว่าจะเป็นหมวกผ้าคามกระเป๋าผ้าคามนะคะ กระเป๋าเป้กระเป๋าแฟชั่นชั้นนำ ทุกอย่างนะคะร้านคุณแม่นะคะ ยินดีบริการทุกท่านในราคาที่ถูกแสนถูกนะคะ ถูกนี้คือเราได้ช่วยชาวบ้านนะคะ อยากตัดอยากเย็บโทรหาแม่สวยได้ เอฟผ้าของเราตัดกางเกงตัดชุดได้เลยนะคะ แม่สวยไทยนิยมคามสวยนะคะ ฝากช่อง YouTube คุณแม่ด้วยนะคะ โทรหาคุณแม่ก็ 081 ค่ะ 3804338 โอ้โห วันนี้นะคะ คุณแม่มีสิ่งดีๆมาแบ่งปันดีจริง ๆ แล้วก็ถูกด้วยนะคะ ดียังไงวันนี้คุณแม่มีผ้าถุงดอนกลอยนะคะ ผ้าถุงดอนกลอยคามพุ่งยืนนะคะ นิ่มมากหมักโคลนเรียบร้อยนะคะ FC ท่านใดได้สัมผัสจะรู้ว่าโอ้โหผ้าคามสกลมันมีทั้งหลากหลายนะ มีทั้งฝ้ายเขียนมืออย่างคุณแม่ใส่นี่เป็นฝ้ายเขียนมือนะคะ เป็นฝ้ายเขียนมือนะคะ อย่างคุณแม่ใส่มา 3-4 ปีละแต่ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ เป็นผ้าคามของสกลนครนะคะ แต่วันนี้คุณแม่จะยกคลิปนะคะ คุณแม่จะยกคลิป ผ้าดอนกอยก็จะแตกต่างจากที่คุณแม่ใส่ คุณแม่ใส่นี่เป็นฝ้ายเขียนมือนะคะจะเป็นลายเส้นใหญ่ทอมือจากมือชาวบ้านเลย ผ้าดอนกลอยนี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าสีกวางนะคะ แต่ว่าเอามาเส้นเล็กๆนะคะ แล้วเอามาทอมือนะคะ ทอมือนะคะ แล้วก็มาย้อมครามนะคะ แล้วก็หมักโคลนนะคะเขาเรียกว่าผ้าดอนกลอยทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะ ซึ่งหาซื้อได้ยากมาก มียาก มีน้อยมาก วันนี้คุณแม่ก็จะเอามายกให้ท่านได้ช็อปกันนะคะ ชอบสนใจซื้อไม่สนใจก็ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ ขอให้เข้ามาชมผ้าคามสกลนครนะคะ ซื้อกับใครก็ได้ ซื้อเจ้าไหนก็ได้ เลือกสรรซื้อเลยค่ะว่าชอบไหนนะคะ ชอบไหนนะคะ มีผ้าคามใหม่ๆแปลกๆมาท่านก็เข้าไปช็อปนะคะ ช่วยชาวสกลนครนะคะ ขอให้ FC สายบุญของคุณแม่นะคะ มีแต่ความสุขร่างกายแข็งแรงที่ช่วยชาวบ้านนะคะ วันนี้คุณแม่จะมายกผ้าดอนกลอยนะคะผ้าสิ้นดอนกลอย1 เมตรคูณ2 เมตร สวยมากเลิศมากนะคะ ก็ ผืนแรกเลยนะคะ คุณแม่ไม่ได้ติดรหัสนะคะ FC ท่านใดสนใจนะคะ ก็แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่นะคะ ไม่ได้ติดรหัสเลย หน้าร้านคุณแม่ขายอยู่ที่ 1,800 นะคะ สวยมากนะคะ ลายพระธาตุนะคะ ลายช่อฉัตรนั่นเองนะคะ เป็นคามพุ่งยืนนะคะ นุ่มมากถ้าท่านได้สัมผัส โอ้โห เป็นผ้าคามดอนกอยนุ่มมาก โอ้โห ทั้งพุ่งทั้งยืนเลยนะคะ ทั้งพุ่งทั้งยืนเลยนะคะผืนละ900 บาทเท่านั้นนะคะ จากราคา 1,800 นี่ค่ะหน้าร้านคุณแม่ขาย 1,800 1,800 บาทนะคะ แต่หน้าจอคุณแม่หน้าร้านคุณแม่ทาง YouTube สายบุญคุณแม่นะคะ คุณแม่ขาย 900 บาทนะคะ FC ท่านใดสนใจนะคะ แคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ โทรหาแม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวช้าหมดอดได้ของดีนะคะ ช้าหมดอดเลยนะคะ เพราะว่าร้านคุณแม่ก็จะมีคนเมตตาเยอะ พอยกคลิปขึ้นมาเพื่อนท่านก็เมตตาโอ้โหนี่ยิ่งสวยนะคะ ลายเขาเรียกว่าลาย บันไดสวรรค์หรือลายหางปลาเขาเรียกว่า ลายฟันปลาเนาะลายเขียวปลาค่ะ สวยมากทิ้งตัวมีน้ำหนักนะคะ เป็นฝ้ายเส้นเล็ก ๆ แต่มีน้ำหนัก คุณแม่ยังไม่กล้าซื้อใช้เลยค่ะ เพราะมันแพงเนาะจาก1,800แต่วันนี้คุณแม่โปรโมชั่นให้อยู่ที่900 บาทนะคะ ลายฟันปลามีผืนเดียวนะคะ แต่ละผืนที่คุณแม่ยกนะคะ limited ทั้งหมดเลย นิ่มมากหมักโคลนเรียบร้อยนะคะ ท่านซื้อไปปุ๊บท่านจะไม่ผิดหวังเลยนะคะ ท่านซื้อไปปุ๊บท่านจะไม่ผิดหวังเลยสำหรับผ้าเกรดนี้นะคะสำหรับผ้าเกรดนี้ต้องจองกันข้ามปีเลยนะคะ ต้องจองกันข้ามปีเลยนะคะ เห็นไหมคะราคา1,800แต่ละผืนที่คุณแม่ขายหน้าร้านนะคะ1,800 บาท แต่วันนี้คุณแม่โปรอยู่ที่900 บาทนะคะ900 บาทเท่านั้นเองนะคะ limited นะคะ limited FC ท่านใดนะคะแคปอันนี้ลายดอกเกรดมณีค่ะ ลายดอกเกรดมณีนะคะ ตัวนี้ลายดอกเกรดมณีนะคะ ลายดอกเกรดมณีค่ะ ของจริงสวยมากเลยนะคะ ของจริงสวยมากเลยนะคะ ของจริงสวยมากเลยลายดอกเกรดมณี FC ท่านใดนะคะ แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่เลย ท่านไม่ตัดอะไรท่านเอาไปพันพันตัวก็ยังสวยนะคะ เอาไปพันพันตัวก็ยังสวยนะคะ ไม่ต้องตัดนะคะ เพราะผ้านี้จะมีน้ำหนักนะคะ เอาไปพันตัวนะคะ ไปพันตัว เอาไปพันตัวก็สวยค่ะ ไปพันตัวก็สวย ไม่ต้องตัดก็สวยนะคะ ไม่ต้องตัดก็สวยค่ะ เอาไปพันตัวเป็นกีบหน้านางนะคะ พันตัวเป็นกีบหน้านางก็สวยค่ะ เห็นไหมคะไปพันตัวเป็นกีบหน้านางก็สวยนะคะ นี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ไปพันตัวก็สวยแล้วนะคะ เป็นกีบหน้านางนะคะ เป็นกีบหน้านาง เพราะว่าตัวนี้เนี่ยส่วนมากเขาจะไม่ตัดกันนะคะ ก็จะเอาไปพันตัวนะคะ เอาตายแล้วคุณแม่ลืมรูดซิปโอ้ยขออภัยนั่นแหละคุณแม่มีมุกอยู่เรื่อยเห็นไหมคะพันตัวเป็นกีบหน้านางก็สวยเลยค่ะไม่ต้องทำอะไรนะคะ ตัวนี้ลายเกศมณีนะคะ คุณแม่ใส่สวยๆดู ลายเกศมณีเห็นไหมคะพันตัวสวยๆไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ต่อมาเป็นลายพระราชทานนะคะ ลายพระราชทาน ลายพระราชทานผ้าตัวนี้แน่นมากเลย สวยมากเลยนะคะ เป็นลายพระราชทานนะคะ โปรโมชั่นให้อยู่ที่900 บาทเช่นกันนะคะ ซึ่งหมักโคลนเรียบร้อยเป็นผ้านิ่มมาก นิ่มมากดีมากไม่มีตำหนิใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีแม้แต่รอยอากาศเข้าเลยนะคะ ผ้าเนี้ย เวลาลงประกวดนะคะ ท่านก็จะส่องแบบเนี้ยส่องไปเนี้ย ถ้ามีรอยอากาศเห็นรอยอากาศเนี่ย จะไม่ได้เลยนะคะ เวลาลงประกวดนะคะ แต่ตัวนี้ส่องเข้าไปเห็นไหมคะ ไม่มีช่องอากาศให้เรามองเห็นเลย ทอแน่นทอยากมากเลยค่ะ900 บาทนะคะ900 บาทลายขอพระราชทานค่ะ ชอบผืนไหนลายไหนต้องแคปหน้าจอโทรหาแม่นะคะ เพราะว่าแม่ไม่ได้ติดรหัสนะคะ แม่ไม่ได้ติดรหัสนะคะ ไม่ได้ติดรหัสไม่ได้ติดเบอร์ หลายท่านบอกว่าทำไมแม่สวยไม่ติดรหัสบ้าง โอ้โหลายนี้สวยมากนะคะทำไมแม่สวยไม่ติดรหัส เพราะว่าคุณแม่มีขายหน้าร้านนะคะ เนี่ยคุณแม่ขายหน้าร้าน1,800นะลดได้ก็1,500สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ถ้าท่านใด F ไปนะคะ โอ้โห คุ้มค่ามากเลย สำคัญที่สุดมันถูกนะคะ900 บาท ถูกมากๆเลยนะคะ ไม่มีใครขายได้นะคะ หมักโคนพรุ่งยืนนะคะ เห็นไหมคะคุณแม่ใส่เห็นไหมก็จะอยู่ทรงแบบนี้เลยนะคะ สวยมาก อันนี้กีบหน้านางนะคะกีบเป็นหน้านาง หรือจะมัดแบบไหนก็มีอยู่ใน YouTube มีบอกมีสอนไว้ ถ้าใครซื้อผ้าตัวนี้ไป ไม่อยากตัดนะคะ ก็จะมีบอกนะคะ การนุ่งผ้าถุงนะคะ อันนี้ลายสะเก็ดทำโอ้โห สวยมาก สะเก็ดทำนะคะ รวมกันเป็นเหมือนผีเสื้อน้อยนะคะ เห็นไหมคะสะเก็ดทำเล็กนะคะ สวยมากเลย สะเก็ดทำเล็กนะคะ เป็นผ้าดอนกลอยหมักโคลนคลามทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะ หมักโคลนแล้วเรียบร้อยนะคะ FC ท่านใดนะคะ เห็นคุณแม่ลงคลิปปุ๊บ แคปปั๊บคลิปพับคลิปพับคลิปพับเลยนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นไม่ทันนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นไม่ทันนะคะ ไม่งั้นไม่ทันนะคะ โอ้โหผืนนี้ยิ่งสวย โอ้โหสวยมากแน่นมาก สวยมากแน่นมากนะคะ โอ้โหลายสวยหมี่โบราณค่ะ ลายหมี่โบราณนะคะสะเก็ดทำใหญ่เล็กสลับกันโอ้โหงามงาม ของจริงนี่สวยมากเลยค่ะ ของจริงนี่สวยมากเลย ของจริงนี่สวยมากเลยนะคะ ของจริงนี่สวยมากเลย ของจริงนี่สวยมากเลยนะคะ ของจริงนี่สวยมากเลย โปรโมชั่นให้นะคะ2 เมตรกว่าๆเลย1 เมตรคูณ2 เมตรส่วนมากเราจะเลยไปอยู่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ2 เมตรกว่าๆผ้าดอนกลอยหมักโคนอย่างดีเลยนะคะ หมักโคนอย่างดีเลยนะคะผืนละ900 บาทนะคะ ยังไม่หมดนะคะ มีเยอะนะคะ เพราะว่า คุณยายท่านขาดเงินนะคะ ก็เอาลงมาให้คุณแม่ช่วยยกให้ ตัวนี้เป็นผ้าชุดนะคะ มีชุดเดียว ราคาชุดละ 2,800 นะคะ มีชุดเดียวแต่สวยมาก แต่วันนี้คุณแม่โปรให้มีชุดเดียวนะคะ 1,500 บาทลดไม่ได้เลยนะคะ ลดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็แคปมาเลยค่ะ มีผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียวหมักโคนเรียบร้อย4 เมตรค่ะ มีผืนเดียว limited ค่ะ มีผืนเดียว ท่านซื้อไปคุ้มค่าแน่นอนค่ะ มีผืนเดียวนะคะ limited ค่ะ limited ค่ะ 1,500 บาทนะคะ ขายถูกมาก ปกติต้องขายผ้า2 เมตรนะคะ 1,500 บาท แต่นี่คุณแม่ไม่ปกตินะคะ ขายราคาพิเศษ ไม่ปกติ ตัวนี้ลายขอพระราชทานค่ะ ลายขอคู่ค่ะ เป็นผ้าหมักโคนดอนกอยทั้งหมดเลยนะคะ ลายขอคู่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ลายขอคู่จับกันเป็นรูปหัวใจเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ กันเป็นรูปหัวใจอย่างเนี้ย หัวใจอย่างเงี้ย นะคะ สวยมากของจริงสวยมาก เป็นผ้าดอนกอยมีน้ำหนักค่ะ สวยมากเลย สวยมากๆเลยนะคะ ขอคู่นะคะ ลายขอคู่นะคะ พระราชทานนะคะ เห็นไหมคะ ตัว S ลายขอคู่พระราชทานตัว S นะคะ สวยมากผืนละ900 บาทเท่านั้นเองนะคะ FC ท่านใดเห็นคลิปคุณแม่ลงปุ๊บแคปปั๊บเลยนะคะ ไม่งั้นช้าหมดอดได้ของดีนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นลายสเก็ตทำเล็กนะคะ โอ้โห สวย นิ่มมากเลยนะคะ นิ่มนิ่มค่ะ นิ่มมากเลยนะคะ นิ่มนิ่มนะคะ นิ่มมากเลยนะคะ ไม่ต้องไปตัดอะไรก็ใส่ก็ผูกก็สวย ใส่ได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ เป็นของฝากหรือเป็น ของให้คนที่เรารักที่สุดนะคะ สวย เห็นไหมคะ นิ่มมากค่ะ นิ่มมาก นิ่มมากจริงๆนะคะ 900 บาทคุ้มสุดคุ้มเลยนะคะ คุ้มสุดคุ้มดีสุดดีไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะ คุ้มสุดคุ้มเลยนะคะ คุณแม่ก็ ฉีดยาเนาะไม่อยากหักโหมงานหนักก็เลยไม่ค่อยได้ยก นี่ค่ะ ลายนี้ยิ่งสวยนะคะ ลายดอกพิกุล มีผืนเดียวนะคะ limited นะคะ ผ้าดอนกอยนะคะ limited นะคะ พอคุณแม่ลงคลิปเลยยิบแคปเลยนะคะ 900 บาทเท่านั้นเองค่ะ เห็นไหมเงา หมักโคนค่ะสวยงามมาก ดอนกลอยคามพุ่งยืนนะคะ เส้นเล็กๆนะคะ เส้นเล็กๆเลยค่ะ ผืนนี้ก็สวยมากเลยนะคะ ลายมงกุฎเพชรค่ะ โอ้โห สวยมาก ผ้ามีน้ำหนักทิ้งตัวสวยมากค่ะ คามพุ่งยืนนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ไม่มีอีกนะคะ คามดอนกลอยนะคะ จากราคา 1,800 ค่ะ ขายอยู่ที่ 900 บาทค่ะ 900 บาทนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่ลายพญานาคค่ะ มีผืนเดียว limited ค่ะ มีผืนเดียว มีผืนเดียวนะคะ ลายมงคลค่ะ ซื้อไว้เป็นสิริมงคลนะคะ 900 บาทจ้า เป็นผ้าหมักโคนพุ่งยืนทั้งหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ นุ่มมาก นุ่มมากนะคะ นุ่มมากนะคะ นุ่มมาก นุ่มมากดีมากนะคะ นิ่มมาก หอมคาม หอมมากเลยนะคะ นุ่มมากดีมาก หอมคามมากเลยนะคะ ลายพญานาคนะคะ ต่อมาลายอะไรเนี่ย อ๋อ ลายช่อฉัตร ช่อฉัตรใหญ่ โอ้โห ไม่เคยมีใครมีมาก่อนนะคะ ช่อฉัตรนะคะ สวยมากเลยค่ะ มีผืนเดียวเช่นกัน ท่านใดนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปเลย ผืนไหนก็สวยค่ะ สวยทุกผืนเลย ผืนที่คุณแม่นุ่งในลายดอกเกตมณีนะคะ เห็นไหมคะ ผ้านี่ไม่ต้องทำอะไรนะคะ แค่เอามาพันก็สวยแล้วนะคะ ไม่ต้องตัดอะไรเห็นไหมคะ คุณแม่มาพันสวย สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยเห็นไหมคะ สวยมากจะทิ้งตัวเห็นไหมคะ จะทิ้งตัวค่ะ ไม่ต้องทำอะไรก็สวยนะคะ จะทิ้งตัวค่ะ จะทิ้งตัว จะทิ้งตัวนะคะ ผ้านี้ทิ้งตัวมีน้ำหนัก ทิ้งตัวมีน้ำหนักไม่ต้องทำอะไรก็สวย คุณแม่ กีบหน้านางเห็นไหมคะ กีบหน้านางก็ไม่ไปไหนเลย ก็อยู่แบบนี้เลยแล้วก็ใส่เดินสบายเลยผืนละ900 บาทนะคะ ผืนละ900 บาท ต่อไปเป็นดอนกอยหมีขั้นค่ะ ลายเชิงเทียนมีผืนเดียวนะคะ ลายเชิงเทียนมีผืนเดียวนะคะ ดอนกอยลายเชิงเทียน เป็นลายมงคลค่ะเชิงเทียนนะคะ สวยสวยลายลำเทียนค่ะ ลายลำเทียนนะคะ ลายลำเทียน ลายลำเทียนมีผืนเดียวค่ะ ผ้าดอนกอยมีผืนเดียวลายลำเทียน900 บาทค่ะ คุณแม่ลงรีบแคปเลยนะคะ รีบแคปเลยนะคะ คุณแม่จะได้จัดให้คุณแม่อยู่ร้านพอดีเลย ช่วงบ่ายๆโมงนะคะ คุณแม่จะไปประชุมค่ะจะไม่ได้อยู่ร้านนะคะ แคปหน้าจอเลยนะคะ ตัวนี้ลายหน้าเกี้ยวนะคะ ลายหน้าเกี้ยวนะคะ ลายหน้าเกี้ยวสวยสวยของเรามีลายละผืนเองนะคะ ลายหน้าเกี้ยวค่ะ มีลายละผืนเท่านั้นค่ะ ลายหน้าเกี้ยวนะคะ เป็นดอนกลอยนะคะ สวยมาก มีร้องนะคะ มีร้องมีขั้นนะคะ ทั้งหลองทั้งขั้นนะคะ หมักไม้นะคะ สวยมากเลยนะคะผืนละ900 บาทเหลืออีกผืนสุดท้ายแล้วนะคะเหลืออีกผืนสุดท้ายแล้วนะคะโอ้โหลายหน้าเกี้ยวนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย สวยสวยนะคะ นี่คือผืนสุดท้ายที่คุณแม่จะแบ่งปันวันนี้นะคะ ก็จากราคา 1,800 บาทก็จะเหลืออยู่ที่900 บาทนะคะ เนี่ยเอามาใส่แบบคุณแม่ใส่เนี่ยนะคะ สวยมาก สวยมากใส่ยังไงก็สวยลายที่คุณแม่ใส่เนี่ยก็คือลายเกรดมณีนะคะ มีผืนเดียวเหมือนกัน FC ท่านใดสนใจแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยเลยนะคะ โทรหาแม่สวยได้เลย ไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนครค่ะ 0813804338 แม่สวยสกลนครนะคะสำหรับคลิปนี้นะฝากด้วยนะคะ ผ้าหมักโคนนะคะคามเขียนมือทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะ สนใจผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย 0813804338 แม่สวยสกลนครนะคะ สวัสดีและกราบขอบคุณ FC สายบุญคุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะ